สวัสดีครับอยู่กับก๊อฟมิตซู SuperPro นะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์ MP ค่ะ
ครับวันนี้เราก็ส่ง Attrage อีกแล้วนะครับนี่
ใช่แล้วค่ะ กับสีขาวแบบนี้เลยนะคะ รุ่น Active CVT ราคา 536,000 บาทค่ะ
และแน่นอนนะครับโปรเรานะครับพิเศษอีกแล้วนะครับด้วยลูกค้าคันนี้บอกว่าเป็นข้าราชการนะครับ
ก็คือลูกค้าสามารถเลือกใช้สิทธิ์ข้าราชการได้เลย ก็ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มมานะคะ
นะครับโดยคันนี้นะครับบอกเลยลูกค้าใช้เงินออกรถอยู่ที่ 13,000 บาทเท่านั้นเอง
13,000 บาทแบบนี้ก็ผ่อนสบายๆเลยอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ใช่ อยู่ที่ประมาณ 7,100 นิดๆเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อ 7,100 แล้วแบบเป็น Attrage เลยนะคะ แล้วก็แต่งเต็มให้ขนาดนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ
โอ้โห นะครับนี่เลยนะครับแน่นอนแต่งสวยๆกันอีกแล้วก็คือนี่เลยครับเปลี่ยนไฟหน้าให้เรียบร้อยนะครับ
ใช่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟซีนอนนะคะ แล้วก็มีพร้อมวงแหวนล้อมรอบให้ด้วยค่ะ
โอ้โห นะครับ signature นะครับ BM Style นะครับตัวนี้ก็มีสเกิร์ตให้รอบคันนะครับซึ่งลูกค้าก็ได้เลือกแบบเองด้วยนะครับ
เราก็มีแบบให้เลือกมากมายนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกรับเป็นของไรเดอร์นะคะ
ไรเดอร์เป็น V1 นะครับ
V1 ซึ่งก็ด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นท่อกลม4ท่อนั่นเองค่ะ
นะครับเป็นท่อหลอกมา4ท่อสวยๆเลยนะครับแล้วก็ได้เลือกสปอยเลอร์หลังเองด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ แล้วก็พวกสเกิร์ตของเราส่วนมากก็จะนิยมให้ลูกค้าเป็นแบบที่มี daylight
มี daylight มีอะไรครบนะครับซึ่งสปอยเลอร์หลังก็เป็นเซ็ตที่แบบมีไฟเบรกติดมาด้วยนะครับ
ใช่ จริงๆทั้งยกสูงแล้วก็ทั้งแบบแนบกับฝากระโปรงมันก็มีไฟเบรกให้อยู่แล้วนะคะ เราก็ทำให้เต็มที่เลย
นะ ก็สามารถเลือกกันได้ใครชอบแบบไหนสั่งกันได้เองเลย่นะครับ
ใช ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ความสวยของรถเนี่ยไม่จบเพียงเท่านั้นเนาะ มันก็ต้องมีตัวล้อนะคะ ล้อซิ่งนะคะ ขอบ 15 แบบนี้มีแบบให้เลือกมากกว่า 30 ลายเลยค่ะ
นะครับลูกค้าก็นี่ครับมาเป็นสไปเดอร์กันอีกแล้วนะครับขาแมงมุมนะครับ
มันจะเป็นแบบที่นิยมนะคะ
ขาแมงมุมตัวนี้แล้วก็มีเลือกน็อตเป็นสีแดงนะครับพร้อมครอบดิสสีแดงให้เลยนะครับมันก็จะตัดกับตัวเส้นสีแดงที่ของสเกิร์ตมาให้
ใช่ มันก็เข้ากันกับใช่ค่ะ กับพวกตัวตัดของสเกิร์ตมานะคะ
นะครับครบโค้ช
แล้วก็นอกจากนี้เราก็จะมีตัวฟิล์มให้รอบคันนะคะ กันสาดข้างนะคะ แล้วก็มีเสาอากาศครีบฉลาม พร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะคะ ที่เข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บขึ้นที่จอภาพให้เลยค่ะ
โอ้โหนะครับสะดวกสบายสุดๆนะครับแล้วจอก็รองรับ
ค่ะ
CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะครับบลูทูธก็ได้นะ
ใช่แล้วค่ะบลูทูธวิทยุทั่วไป USB ใช้ได้หมดเลยนะคะ
นะครับและแน่นอนนะครับอันนี้ภายในก็มีการเปลี่ยนเบาะใหม่ให้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วจากเบาะผ้านะคะ ธรรมดาเราก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้โดยคันนี้นะคะ เลือกเป็นเบาะหนัง สีดำนะคะ แล้วก็ตะเข็บสีแดงค่ะ
เป็นทรงยอดฮิตสุดคลาสสิกนะครับเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับคลาสสิกกันเลยสวยๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เนาะแล้วก็เบ็ดเสร็จราคาเท่านี้
นี่
13,000 ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่าจดทะเบียนแล้วก็ฟรีให้ในโปรให้อยู่แล้วนะคะ
โอ้โห โอ้โหนะครับครบถ้วนนะครับสวยๆหล่อๆนะครับอันนี้ต้องบอกว่าต้องใช้สิทธิ์ข้าราชการด้วยนะ
ใช่หรือมีครอบครัวมิซูนะคะ ก็ใช้สิทธิ์ครอบครัวมิซูได้เช่นกันค่ะ
ได้เลยนะครับแต่ถ้าคนอื่นก็อาจจะเพิ่มนิดนึงนะครับก็ได้คล้ายๆกันนะครับนี่
ใช่แล้ว ใช่ ก็สามารถแต่งเต็มใช้เงินดาวน์น้อยผ่อนสบายนะคะ แต่งสวยๆแบบนี้ได้เลย แล้วก็คันนี้ลูกค้าก็เตรียมที่จะมารับรถเนาะจะมารับที่โชว์รูมนะคะ
ถ้ามารับที่โชว์รูมแน่นอนครับเราต้องมีของเกมให้เล่นด้วยนะครับ
ใช่ ก็มาลุ้นรางวัลเพิ่มเติมกันอีกทีนะคะ แล้วก็ที่ไม่ต้องลุ้นแน่นอนก็คือจะมีน้องหมีนะคะ นอนรออยู่ในรถให้เซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปเจอลูกค้ากันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
นะครับตอนนี้ลูกค้าก็มารับรถกันแล้วนะครับสวัสดีครับครับคุณปิยทัศน์นะครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ ครับผม
ไปครับรถถูกใจไหมครับวันนี้
ครับรถก็สวยดีครับ
สวยเลยเนาะก็คุณปิยทัศน์ได้เลือกเอง
ครับ ก็ถูกใจครับเลือกเองเลย
หมดเลยใช่ไหมครับทั้งลายล้อ
ครับ ครับผม
แบบสเกิร์ตสปอยเลอร์สีเบาะนะครับ
ใช่ครับ ครับ สีเบาะเลือกเอง
โอ้โหก็เลือกมาได้สวยสุดๆลงตัวสุดๆเลยนะครับผมตอนทำเรื่องยากไหมครับ
ครับผม ก็ทำเรื่องก็ไม่ยากครับ
ไม่ยากเลยนะครับ
ครับประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์เดียวรู้ผลเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วเจอผมทางช่องทางไหนมาเอ่ย
ก็ ที่เจอก็ทางใน YouTube เลยครับอันดับแรก
อ๋อเจอใน YouTube เลย
ครับใน YouTube เลยครับก็คือเลื่อนมันขึ้นของมันเอง
อ๋อ ขึ้นแนะนำมาเลยใช่ไหมครับโอ้โห
ครับแนะนำมาเลยครับ ก็เลยดูว่าเออมัน มีแบบโปรแต่งด้วยอะไรก็ด้วยเราก็เลยสนใจครับ
แต่ง โอ้โหก็สวยเลยครับได้ไฟวงแหวนด้วยนะครับคันนี้
ครับผม ใช่ครับ
<laughs> นะครับ
<laughs>
ฮะแล้วก็ได้ดูที่อื่นด้วยไหมครับหรือว่าได้ติดต่อ
ก
ถามที่อื่นด้วยไหม็เอ่ย
ผมก็ดูหลายๆที่ครับแต่ถูกใจ นี่ครับโปรแต่งอะไรด้วยครับ
อ๋อถูกใจ ชอบแต่งแบบสวยๆเลยใช่ไหมครับ
ชอบด้วยครับ ครับผม
<laughs> โอเคเลย
ครับ
เนาะตอนนี้ก็เลยได้รถถูกใจสวยงามเลยนะครับเมื่อกี้ได้เล่นเกมด้วย
ใช่ครับ ครับ
<laughs> มีรางวัลให้ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะแล้วก็ยังไงวันนี้ได้รถถูกใจแล้วนะครับสวยถูกใจแล้วฝากเชียร์ผมหน่อยแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ ครับ ก็
สมมติมีคนสนใจรถมิตซูออกรถจากใครดีครับฮะ
กับก๊อปมิตซู
โอ้โห
ซูเปอร์โปร
โอเคเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับเฮงรวยนะครับขอบคุณครับนะครับใครสนใจนะครับรถสวยๆโปรดีๆนะครับแบบนี้นะครับติดต่อได้ที่ก๊อปมิตซูซุปเปอร์โปรและอีกช่องคือโจมิตซูเอ็มพีนะครับวันนี้ผมลูกค้าไปกันนะครับบ๊ายบาย
ครับผมครับ